แสดงว่าเรากุศลไม่พอที่จะฉุดจะดึงคนอาจารย์ั้งเล่งทาบุญแต่ก่อนเนี่ยนะอาจารย์จะเปิดเครื่องให้ดูเลขเลขจะเข้าเข้าเข้าพอบวกคนเนี่ยมันจะขาดขัดทีละเม็ดหรือให้บนให้ล่างช่วงที่อาจารย์ให้เม็ดเดียวที่เขียนลายมือสมัยก่อนนะอาจารย์แต่ก่อนยังไม่มาไล์สดสองสามปีคือหลังนะครับอาจารย์มาไล์สดเดือนตุลา ปีหกสามพอมาไลฟ์ครั้งแรกหลุดเลยนะหวัวลาวเนี่หลุดนะครับหว้วลาวหลุดสมัยก่อนหววลาวอาจารย์เนี่ยกินกินเรียบนะตั้งแต่โควิดรอบแรกนะมันออกจันพุทธเออมันออกวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะสมัยก่อนอาทิตย์ละสองครั้งเข้าสนันวันไหวนะครับโอ้ ก็มาจ้างให้เราไล์ด้วยนี่แหละทีมงาน,นแล้วก็ทางสางปปเราเขาบอกว่าจับตาให้ดูให้ดีนะ <c oughs> ก่อรกยสินคือใครนะไม่ได้กินเงินสักทีนะครับ <c oughs> เขาเอาห้าตัวเนาะห้าตัวเอาผลสี่ตัวมันก็ถูกนะครับจนเจ้ามือไทยมันหัวหมอนี่ <c oughs> เอวมาออกผลเองเอาสี่ตัวนะครับไม่เอาตามเรานะครับเขาก็เลยมาเอาแบบหกตัวนะทางไทยก็เอาผลสี่ตัวดูดูเท่านี้แล้วนะ ก็เลยพยายามทําบุญนะครับเหมือนที่อาจารย์ทัศน์ตะเวียนทําบุญเท่าทุกวันนี้แหละนะครับก็คือมันพอล้วนะครับลดลาบ้านช่องอะไรในการมันมาแบบเราทํามันก็มีแต่ได้นะครับลดอาจารย์ก็คือซื้อเงินสดทุกคันทุกครั้งนะครับนี่มันมันมีผลดีๆสิ่งดีๆเข้ามาแบบนี้นะครับจึงบอกว่าทำาิเถอะทำบุญ,บญเราทำมัน มามากกว่าสิ่งที่เราทำนะมันหนุนมันส่งมันสิ่งดีๆเข้ามาเนาะนะรัฐบาลเนาะใครยังไม่เห็นนะครับพิมพรัฐบาลหน่อยเอาลาครับอาจารย์วเวลาให้แล้วเนาะนะให้แล้วเดี๋ยวรอดูหน้าเพียรอีกทีหนึ่งจะไม่ย้อนกลับจะกอไปข้างหน้าเดี๋ยวนะดูรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะไม่จะไม่ย้อนย้อนคือหลังเนาะใครติดตามของอาจารย์นะเอาไปวิ่งกินตังนะครับเอาไปวิ่งได้แต่ตัวฟันของอาจารย์นะ กดที่แล้วฟันสองนะอ่ะพิมรัฐบาลนะครับทุกคนพิมรัฐบาลเดี๋ยวจะได้เห็นว่าจารเน้นตัวไหนเนี่ยเน้นตัวไหนรัตเตอรี่อาจารย์ก็ซื้อเยอะอยู่เนาะนะจะมานับเป็นใบให้ไม่ได้ก็เลยถ่ายรูปเป็นบางส่วนมาให้ดูนะครับส่วนอมสินทอกศเดี๋ยวค่อยว่ากันในรอบถัดไปนะยังไม่เร่งรีบ อภิมพรัฐบาลนะครับรัฐบาลไทยตัวฟันนี้นะครับไม่ทําให้ผิดหวังเดี๋ยวจะให้ดูฟอร์มหลังนิดหนึ่งใครตามนอ้องอย่าสับสนนะเนี่ยอย่าอย่าอ,อย่าสับสนนะครับที่อาจารย์ทําบางทีเราก็หนีเจ้าหลอกเจ้านะครับหนีเจ้าหลอกเจ้าไม่เขาเราจ,จับจับจุดเราได้ นลักหน่วยมีสามตัวเนี่ยนอาจารย์เอามาหมดจะไม่ตัดนะครับแล้วก็ลบหนึ่งบวกขึ้นมาหนึ่งมันก็จะเป็นห้าหางนะถ้าอาจารย์ตัดทีไรจะตัดตัวมันออกถูกทุกครั้งออกออก,ออกตลอดลก็เลยไม่ตัดนะงวดนี้ไม่ตัดงวดที่แล้วตัดสามออกด้วยนะครับเดี๋ยวงวดที่ผ่านที่ผ่านมานอ้อยอาจารย์เดี๋ยวนะอเดี๋ยวนี้เครื่องไหมน,น,น้อน เปนแปด้พามีนะมีสาพฤฤุทผพามีนะสิงหากันยากันยาก็วันที่หนึ่งเรียนแปดกันยาอาจารย์ให้เก้ามันเข้ามาเข้าสี่ตัวมันเข้าสามตัวนเา 3, วนาะมันออกห้าเก้าสีเตโตอ่ะงวดที่ผ่านมาอ้ไรนที่ผ่านมาเป็นกัญญนยาเนาะกันยาเพิ่งเริ่มงวดแรกนะครับงวดที่ผ่านมา คือให้สองนะครับทุกคนเห็ไหมมันจะข้ามเลยมันจะไม่เรียงกันนะมันออกสามสองสองสามเนาะอันนี้ฟันนะครับมาตลอดนะในะยอดไปหลังอันนั้นกันมันต้องเป็นตุลาอยู่ในนอตตุลาอยู่นีนเครื่องก็เลือกเครื่องตุลานะใครตามก็สามตัวแตกนะอัน,น้ตุลานะเห็นไหมนะครับมันออก ห้าเก้าสี่นะครับสามตัวแตกมันทั้งปีนะครับเอ,อมันอยู่น่าจะอยู่ในเครื่องนีนะ้เครื่องนี้มันหน่วยความจําเต็มนะครับมันจะเอาไว้เยอะไม่ได้่นะงวดนี้นะครับทุกคนนะทวนดูนิดหนึ่งนะครับงวดนีออ้อยู่ในเครื่องนี้ไปละตายๆนะอยู่อยู่มันข้อมูลมันทับถมกันอ่นะ ัวนี้นะครับฟันตัวนี้นะฟันตัวนี้นะครับนั่นหลักหน่วยนะฟังนะครับหลักหน่วยอายจารย์ได้สี่ได้ห้าได้หกหนักหน่วยได้4ี่ได้5้าได้6อาจารย์ลดหนึ่งก็เป็นสามเพิ่มหนึ่งก็เป็นเจ็ดมันเป็นห้าหางนะครับแต่วิ่งนะครับรอรับตังนะบางคนอาจดูอย่างนี้จะไม่รู้ว่าตัวเน้นนะต้องรอดูสามตัวเท่านั้นถึงจะรู้นะครับ เพราะฉะนั้น3ามตัวถ้าเห็นแล้วก็อ๋อนะครับสามตัวนะ,นะครับเห็นไหมอาจารย์เอามาหมดนะครับหลักร้อยนะห้านะครับห้าเท่านั้นนะครับเอาหลักร้อยมั่นใจคือเอาห้าเอาห้ามาหมดเพราะห้ามันเข้าทั้งกําลังวันทั้งตัวเด่นนะครับอาจจะเป็นหามด้วยนะครับนะที่ชอบก็คือนี่แหละนะครับทําไมนะเห็นไหมเอ่ย อันนี้ถ้าชุดรวยคนจะดูออกเลยถ้าอาจารย์ไม่พยายามลงชุดนี้เพราะรู้ชุดนี้เขาก็รู้ว่าตัวเน้นของอาจารย์ตัวเด่นคือเลขไทยเลขสามตัวนะครับทุกแนวทางทุกสำนักนั่นแหละนะอาจารย์ทุกอาจารย์เขาก็จะให้เรียกสามตัวเขาแตกก็คือเลขไทยเลขสามตัวเขาจะมองออกนะครับจนะถึงลงเฉพาะตัวนี้นะครับเห็นไหมมองออกเนาะนะที่เน้น นะครับเดี๋ยวเปิดใจกันว่ากันเปิดใจว่ากันเนี่ยการซื้อสองหนักสองหางจะน้อยลงแต่ว่าศูนย์หกซื้อไหมซื้อแต่ไม่เยอะนะครับอันนี้เป็นไทยตั้งแต่วันแรกจริงๆมันเยอะกว่านี้เนาะมันเยอะกว่านี้นะครับ ทำไมบนซิลัตเตอรี่มันมันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างหรือบางทีอาจจะได้ข้างเคียงหรือหวังรางวันที่หนึ่งนะครับอาจารย์เคยได้ข้างเคียงก็ได้แล้วเรือรางวันที่หนึ่งรางวันที่หนึ่งเคยถูกมาห้าตัวผิดตัวหน้าก็กอมาแล้วนะครับถูกสี่ตัวหลังก็ถูกมาแล้วนะครับเหลือวันวันที่หนึ่งเท่านั้นนะอันนี้นะแบ่งแบบไม่กั๊กนะครับให้เห็นให้ทุกคนเกิดความมั่นใจบางคน คนที่ให้เลขแม่นๆบางทีเขาก็ให้ตามสูตรเนื่ยเข้าเขาทําไมไม่ได้ตังค์เพราะเขาไม่เล่นเล่น50บาทมันไม่ใช่แล้วถ้ากูเลขเข้าจริง